มีพุง ตับไตไส้พุงมาหมดแล้วก็มีไข่ด้วยแต่ว่าให้ลูกๆทานตัวเองทานแต่เนื้อปลา ทานกับสลัดอย่างเดียว พุงน้ำนม <laughs> บุญธรรมาวาสนาพี่ไม่ทัน จอมฟันแน่จึงสุข ส่วนพี่จะทุกข์ น้องไม่ต้องฟังข่าว ชอบทานน้ำสลัดกับพวกแอปเปิ้ลพวก ขนมปังพวกปลาเงี้ยชอบมากเลย เดี๋ยวจะทานกับแอปเปิ้ลสักลูก มันจะเข้ากันนะเพราะแอปเปิ้ลมันจืดใช่ไหมคะได้น้ำสลัดไปมันจะโอเค เดี๋ยวเย็นนี้ดีกว่า เดี๋ยวปลาเย็นแล้วก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ผัดเผ็ด หรือไม่ก็ใส่แกงส้มถ้าใส่แกงส้มจะแบบว่าสดๆเลยมันจะคาวนะคะแล้วทอดหน่อยนึงจะอร่อย บุญธรรมาวาสนาใช่ไหมคะลูกขาลูกี้ หนูว่ายังไงล่ะหนูชอบใช่ไหมหนูชอบไหมพุงอ่ะเมื่อกี้แม่ให้พุงหนูอ่ะแม่ให้พุงหนูแล้วแม่ก็ให้ไข่ หวัง <laughs> หวังจิ้มเจ้าอ่ะหวังจิ้มเจ้าอ่ะนั่งอยู่ข้างล่าง <laughs> แม่ให้ไข่หวังจิ้มเขาอ่ะ หนูเจ้าอย่าหวัง ได้พุง บางคนแม่จะให้เสียน ทอดน่ากินมากเลยนะกรอบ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  ใส่ถ้วยอะไรไว้ดี ต้องเก็บไว้ดีๆ เดี๋ยวลูกสาว เอามากินกัน ก่อนเวลาอันควร <laughs> อาจารย์แบร์ที่ไหนดีนะอาจารย์แบร์ บุญธรรมาว่าเคยซื้อที่เขาทอดมาแล้วอ่ะไม่เหมือนกับเราทอดเอง เดี๋ยวใส่ฮุกหน่อยนะคะมีฮุกด้วยนะคะ <laughs> วันนี้มีฮุกด้วยนะคะคุณขา นี่ค่ะ แหม่มกะปิแหม่มกะปิ <laughs> รู้สึก <laughs> จะไปทำไร่ค่ะ <laughs> จะไปทำไร่นะคะ <laughs> น่ารัก <laughs> น่ารักอยู่คนเดียว น่ารักเมื่อเธออยู่ใกล้ หวานหวานละไมนี่ละใจ FC ผมเกิดอะไรขึ้นที่เมืองนี้มันใส่หู นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> หน่อมแนมไหมคะ อาริงาโตะ <laughs> อาริงาโตะเนี่ยดูแม่เนี่ยจำแม่ได้ไหมเนี่ยจำโสไม่ได้เหรอ จำโสไม่ได้เหรอ <coughs> วันนี้มีฮูป <laughs> โรบินฮูดโรบินฮูด <laughs> อากาศมันหนาวอะฝนตก <laughs> ฝนตก <laughs> กันฝน <laughs> แปลกเนาะ คุณแม่ คุณแม่หนาววันนี้คุณแม่หนาวคุณแม่ไม่สบาย คุณแม่ไม่สบาย